เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถนั่งด้วยนั่งแบบเก๋งนะ แล้วก็บรรทุกค้าขายได้ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยฝากระโปรงจะมีช่องลมสำหรับระบายอากาศของอินเตอร์เนี่ยสติกเกอร์ของเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะสิบกว่าปีน็อตไม่ถอดถือว่าได้เดิมดีโช้คสปริงเนี่ยจะเป็นเดิมนะครับผมและคัสซีเนี่ย จะเดิมๆจากโรงงาน เราจะเน้นเรื่องโครงสร้างให้ลูกค้านะฮะไม่ต้องห่วงใครเป็น เอฟ ซี เก้าสิบห้าเนี่ยต้องได้ของดี สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เก้าสิบห้า Autocar นะครับผมเรื่องรถเรื่องเล็ก รีวิวรถเข้าใหม่ by โค้ชนุนะครับผม วันนี้อยู่กับ Tiger เป็น Tiger Hilux Vigo นะครับผม เดี๋ยวเล่าประวัติ ความเป็นมาของ ตระกูล Hilux นิดนึงนะ วันนี้สอดแทรกความรู้นิดนึงนะครับ Hilux เนี่ยเข้ามาประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่น่าจะปีแถวๆสองกว่านะสองปลายๆ
เริ่มจาก Hilux Hero ต่อมาเป็น Hilux Mighty X แล้วก็มาเป็น Hilux Tiger อ่า Tiger นี่เริ่มรุ่นแรกก็คือเป็นตัว สองพันห้า แล้วก็ขยับมาเป็น Common Rail ดี โฟร์ ดี แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอ่า Vigo Vigo ก็ขยับมาหน้า V N Turbo อ่าเดี๋ยวต้องไล่เรียงนิดหนึ่ง
แล้วก็มาเป็นตัวนี้ครับ Vigo Champ นะลักษณะของแชมป์เนี่ยตระกูลแชมป์ก็คือ โดดเด่นก็คือตรงกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีขีดสามขีดเป็นสีเทาตรงนี้ ไฟหน้าจะเปลี่ยน แล้วก็ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยฝากระโปรงจะมีช่องลมสำหรับระบายอากาศของอินเตอร์คูลเลอร์บนฝาเครื่องนะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็น Hilux Vigo หน้าแชมป์ Double Cab แต่เป็น Double Cab แบบ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับผม เครื่อง วี เอ็น Turbo วี เอ็น Turbo คือจะมีอัตราเร่งที่มีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาจาก สองพันห้าร้อย ธรรมดาก็คือจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าอ่ะวันนี้พอสังเขปประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็จะจบคลิปอ๋อยังไม่จบครับผมยังไม่ได้คุยเรื่องรถคันนี้เลยอ่ะรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวเนี้ย โดดเด่นก็คือสีดำเพราะโดยทั่วไปที่เราจะเห็นบนท้องถนนเจ้า Vigo Champ ตัวเตี้ยเนี่ยสีดำเนี่ยจะมีน้อยผลิตมาน้อยไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีผลิตแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะออกเป็นสีบรอนซ์เงินสีน้ำตาลทองแล้วก็สีขาวตัวนี้ Black Tiger สีดำจะมีน้อยนิดนึง ให้สังเกตที่ล้อฮะล้อเนี่ย จะเป็นสี charcoal จะไม่ใช่สีบรอนซ์สว่าง อันนี้คันนี้ได้เดิมโรงงานเลย ล้อเป็นลายเดียวกันนะ เป็นลายเดียวกันเพียงแต่ว่าสีของล้อเนี่ยจะต่างออกไป อ่ะทีนี้เรามาดูว่ารถตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับคนที่กำลังมองหารถนั่งแบบเก๋งนะฮะเพราะว่ามันเป็นกระบะสี่ประตูมันจะมีที่นั่งสองตอนแล้วก็ เผื่อให้มีกระบะไว้สำหรับทำการค้าขายได้รุ่นนี้เหมาะเลยเพราะว่ามันจะไม่สูงจนเกินไปสมมุติว่าเราขนของไปค้าขายเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวสูงในในรุ่นของมันคือ Prerunner เนี่ยเวลาขนของขึ้นมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันสูงนะฮะ อ่าท้ายที่สามารถบรรทุกได้เนี่ยก็บรรทุกได้พอสมควรเลยนะ ก็คือแพ้แคปนิดเดียวนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องโครงสร้าง เกริ่นสรรพคุณไปสักพักแล้วเรามาดูเรื่องโครงสร้างกันนะครับผม เริ่มจากห้องโดยสารก่อนเลยแล้วกัน ตอนหน้าคงไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง ให้ดูความเดิมนะฮะ ช่วงพวกรถกระบะเนี่ยผมจะเจาะหน่อย อ่าเหมือนกล้องแพนเจาะเข้าไปนิดนึงเนี่ย ชุดอ่าโช้คสปริงเนี่ยจะเป็นเดิมนะครับผม และคัสซีเนี่ยจะเดิมๆจากโรงงาน เราจะเน้นเรื่องโครงสร้างให้ลูกค้านะฮะ รถถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับคัสซีเนี่ยคือเราจะไม่รับเข้ามาขายเลยนะฮะไม่ต้องห่วงใครเป็น เอฟ ซี เก้าห้าเนี่ยต้องได้ของดีนะครับ ยางก็ยังใช้ได้อีกนานนะฮะ อ่ะ เรามาดู ภายในของรุ่นเนี้ย โทนจะเป็นโทนเทากับเบจออกสีน้ำตาลนะฮะ ให้ความสว่างเวลาเรานั่งแล้วมันจะรู้สึกสะดวกสบาย โอ อาร์ นะครับผมพวงมาลัยจะเป็นสี่ก้านนะฮะ แล้วก็ชุดควบคุมเกี่ยวกับ control เกี่ยวกับเรื่องกระจกก็จะมีให้ครบนะฮะ แม้ทั้งกระจกมองข้างกุญแจเป็น immobilizer นะ คันนี้กันขโมยจากศูนย์นะครับ จากศูนย์เลยนะ เนี่ยพวกผ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบระบายอากาศ นี่ผ้าเดิมโรงงานนะ เพราะว่าพวกนี้ถ้าสมมติว่ารถใช้งานมาหนักหรือโทรมเนี่ย ผ้าพวกนี้มันไม่มีเปลี่ยน มันจะต้องเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างอื่นหรือเปลี่ยนเป็นหนังไปเลย คันนี้ถือว่าได้เดิม ดูโครงสร้างด้านข้างนะครับเนี่ยสติกเกอร์ของเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ เกี่ยวกับบอกลมยางแล้วก็คำเตือนต่างๆเกี่ยวกับรถนะฮะ โครงสร้างเป็น จี โอ เอ body เนี่ยเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผมอ่ะภายในห้องโดยสารก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นั่งได้สบาย เนี่ย headroom สบาย ฟังเสียงเครื่องสักนิดนึง ไม่แสนกว่าโลนะฮะ ไม่เยอะอ่ะเครื่องสตาร์ทนิ่มไดไดสตาร์ทอะไรไม่มีเอื่อยนะฮะสี่ประตู วิทยุ โอเค ใช้ได้ ผมจะเน้นเกี่ยวกับพวกระบบส่องสว่างภายในเก๋งนะ เพราะว่าเราเราจะเป็นห่วงเวลาลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ย กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันต้องพร้อมพร้อมในการใช้นะฮะ สังเกตผมรีวิวรถผมจะลองทุกทีเลยไอ้ไฟไฟส่องเก๋งเนี่ย ทีนี้เรามาดูด้านด้านหลัง ประตูด้านหลังนะครับ อ่าโอเค กว้างขึ้นลงสบายนะฮะ เนี่ยระยะหัวเข่าอะไรไม่ชิดเบาะ ค่อนข้างกว้าง โครงสร้างสวยนะครับ เปลือกกระบะเนี่ยผมก็จะเน้นให้ด้วย เนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าพวกนี้มันเดิมเนี่ยการฟาดข้างมามันจะไม่มี เพราะส่วนใหญ่แล้วอุบัติเหตุด้านข้างเนี่ยบางทีประตูไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเปลือกกระบะจะเปลี่ยน ถ้าเปลือกกระบะอยู่นี่ก็คือเราสบายใจไปได้อีกขั้นหนึ่ง พอพวกนี้สวยเนี่ย พวกกระดูกด้านในจะสวยหมดคัสซีเนี่ยนะฮะ เนี่ยเลขคัสซีอะไรจะสวย คมชัดไม่มีการปรับแต่งนะฮะ โอเค มาดูด้านท้าย ไฟท้ายก็จะ เป็นไฟแบบเพชรนะฮะ โคมเพชรสไตล์ของ Tiger Vigo Champ นะครับผม ตระกูล Hilux Vigo Champ ไฟเบรกโดยสารเป็นสีขาวนะอ่ะแม็กไลเนอร์สวย คันนี้ไม่ได้บรรทุกอะไรหนัก นะครับ รอยที่แม็กไลเนอร์จะค่อนข้างน้อย โครงสร้างด้านท้ายเดิมนะฮะ เดิม เนี่ยเส้นฝาท้ายโอเค อ่า รอบๆคันผิวพรรณดีนะฮะ รถคันนี้มีเก็บสีมาบ้างนะครับ มีเก็บสีมาบ้างไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเดิมโรงงาน เพราะทำต้องบอกก่อนรถสิบกว่าปีเนี่ยธรรมชาติสีดำเนี่ย ถ้าบอกว่าเดิมไม่เคยทำสีเนี่ยผมว่ามันน้อยคัน ถ้าถ้าเขาไม่ใช่รถจอดนะ รถใช้งานเนี่ยมันต้องมีเนี่ยดูอย่างริ้วรอยเนี่ย อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับปรุงสภาพไม่ต้องห่วงนะฮะ ริ้วรอยล้อเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเก็บให้ได้ เพียงแต่ว่าจะคงสภาพให้มันเป็นแบบ standard โรงงานคือต้อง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 ทำเป็นสีนี้ เพราะจุดเด่นของรถรุ่นนี้ล้อมันต้องเป็นสีนี้นะฮะ เปลือกกระบะด้านซ้ายก็เดิมนะครับ ดูโครงสร้างหลังซ้าย เบาะมีการใช้งานบ้างนะฮะ แต่ไม่ถึงว่าหนักหนาอ่าโอเคสวยโครงสร้างสวย เนี่ยแผงข้างประตูใช้ได้นะฮะ ผ่านการใช้งานปกติไม่ได้หนักหนานะครับผม ด้านซ้ายตะเข็บเดิม ฮะ น็อตน็อตประตูนี่ไม่มีถอดนะฮะเนี่ยน็อตประตูเดิมๆข้างขวาก็เหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่ได้ชี้ให้ดู โครงสร้างด้านข้างสวยน็อตประตูสวย โอเค ก็โครงสร้างเรื่อง เก๋งก็มีประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลย อ่าเนี่ยเสียงเวลา ถ้าเป็นสปริงเดิมๆนะ ไม่เคยรื้อฝากระโปรงเนี่ยเสียงมันจะเป้ง สังเกตเวลาเปิดฝากระโปรงของตระกูลโตต้า อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยเลยนะเดี๋ยวผมจะพูดดังหน่อย อ่า เรามาดู mark หลักๆนะฮะโอเคฝากระโปรงเนี่ยเดิมสติกเกอร์โรงงานอยู่ไม่มีรอยทำสีอ่าไล่มาเลยฮะ คานฝั่งซ้ายจะมีปั๊มว่า L นะครับผมอยู่คมชัดนะไม่มีรอยทำสีนะ นี่สติ๊กเกอร์รองลูกยางฝากระโปรงอยู่นะฮะ เนี่ยรอยไม้ค้ำฝากระโปรงอ่ะเนี่ยรูต้องกลม วิธีการดูรถกระบะนะฮะ ยิ่งรถสีเข้มเนี่ยสีประมาณสีสีดำอะไรพวกนี้รอยไม้ค้ำจะเป็นขาวๆเนี่ยเลขต้องคมแบบนี้เลยนะฮะร่องเลขต้องชัด อ่ามาดูทางขวาอ่าตัว อาร์ อยู่ฮะเดี๋ยวกล้องซ่องกล้องซูมนิดนึงรูกลมๆเลย อ่าทีนี้เราก็มาจบดูที่น็อตฝากระโปรงได้เลย สิบกว่าปีน็อตไม่ถอดถือว่า ได้เดิมดีสำหรับในเรื่องของโครงสร้างนะฮะน็อตแก้มไม่ถอดแก้มซ้ายขวาอ่านี่จุดสำคัญเลยฮะ เวลาดูตระกูล Hilux Vigo เนี่ย ให้ดูเพจกับสติกเกอร์มอกจะต้องอยู่ใกล้ๆกันนะฮะต้องไม่มีร่องรอยการทำสีไม่มีการรื้อ รื้อเพลทมาทำใหม่นะฮะอันนี้รถได้เดิม นะครับผมเสียงเครื่องเพราะ นะครับ โอเคคะแนนห้องเครื่องให้เก้าเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่ารถกระบะเนี่ยสิบเต็มสิบยาก โอเคอ่ะ ตั้งราคากันมาตั้งราคากัน คันนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอเค สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้อะไรบ้างนะฮะประกันเครื่องเกียร์ สองปีหรือ สองหมื่น โลนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับผมลูกค้ามีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยจัดสบายๆเลยอ๋อสำหรับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดผมจะเน้นย้ำสม่ำเสมอนะครับผมสะดวกทางโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า โทรมาเลยผมรับสายเองนะฮะหรือว่า ผ่านทาง ไลน์ แอด Facebook นะครับผมเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินนะฮะวิดีโอคอลให้ดูรถอีกครั้งหนึ่งก่อนท่านตัดสินใจนะฮะชอบรีวิวแล้วบีบแต่ปีนปีนปีนอย่างนี้นะมานะ <laughs> โอเควิดีโอคอลคุยกับน้องแอดมินนะครับผมแล้วก็ทำการจองแล้วเราจะมี marketing นะฮะกับไฟแนนซ์ยันหน้าบ้านท่านไม่สะดวกมารับรถมีสไลด์ไปถึงส่งถึงหน้าบ้านครับผมรถไม่ตรงปก รับคืนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม add ไลน์มานะฮะเก้าสิบห้า Autocar หรือทางเพจ เก้าสิบห้า Autocar นะครับผม Facebook หรือทาง YouTube นะครับผมอ่ะสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวเราแถมอันนี้ให้ สำหรับลูกค้าที่ผ่านการดูรีวิวของรถคันนี้ผ่านทาง YouTube นะฮะแคปหน้าจอการดูมานะครับผมผมมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาท กรณีมามาโดยตรงสำหรับรถคันนี้เลยนะครับผม อันนี้ให้ส่วนตัวไปเลย หนึ่งหมื่น บาท นะครับผมแล้วก็รถคันนี้ ผ่านการรับรองโครงสร้างจากเว็บไซต์ที่ค่อนข้างเป็นเว็บไซต์ชั้นนำของรถมือสองบ้านเราเลยนะก็คือ วัน ทู Car นะฮะ Inspection นะฮะเขารับรองเลยว่าโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหากมีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมีคันหน้าเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังใหม่ครับวันนี้ สวัสดีครับผม